ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกับคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับเหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้
โอ้นี่กลับกล้องได้บ่
อยู่ ตลาดชัชวาลครับคลอง7
ตลาดชัชวาลครับของเฮียชัชวาล
ปทุมธานีมันบอกของชัชวาลมันบ่
ใช่ ทีมงาน
ครับพี่น้องครับ
TD Organize จัดมือนี่พี่น้อง
เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังรังสรรค์ ประกอบอาหารนะครับพี่น้องเดี๋ยว
ใช่รีบทำเพราะว่าตอนนี้จะขึ้น
วะ เอา
มันจะได้ขึ้นฮาน เป๊ะบอกเขาจะว่า6:30ขายบัตรเลยสนดอก นี่
พอพูดความทำเพลงเด้
โอ้ เสียบบ่เสียบจังหวะกันอีก ปาดเบิ่งเคียงครัวเพิ่นพี่น้องบัดที่นี่เอาขาดหยังแหน่หาพี่น้อง
แซ่บไหม
นับหนุนมา
เนี่ย ก็
บ่มีแนวขาด
บ่มีแนวขาดแต่ว่าคันสิเพิ่มเติมก็ได้อยู่
แต่ว่าก็เอามาเสริม ก็ได้
บางนึงก็เจนิดเด้เราให้มาเครื่องปรุง
นี่เนี่ยไปอีกก้อนหนึ่งก็ให้มาอีก
เจนิดกับเจ อัน แม่ป้อม เราสนับสนุนมา เครื่องครัวเนี่ย
อ๋อเขาลืมซื้อน้ำแข็งเข้าไป
หืม ว่ามีน้ำแข็งแช่ของ มันเป็นจังได๋ก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้ ตายเลย หืม โอ้คือตัวเลียตัวเลียคือแท้ ขมอดช่วงเราบ่ได้ไปกับวงบางหนึ่งอ่ะเรา ไปเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเฮ็ดอาหารขายนี่แหละ แม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดให้เลยติอ้าย
บ่ได้เฮ็ดเด้แต่ว่าเฮ็ดกินมาเฮ็ดกิน
เพิ่นคั่วมาให้เลยติหมอ
นี่ฝากมาแต่พุ่นเรียบร้อย
แม่น
พี่วิทย์ก็ได้ปลา เผาคลอง12เนี่ยมาฝากก็ได้
โอ้ย
เนี่ย เดี๋ยวเฮาไปแมวล่าแล้วเฮาจังลงมากินเนาะ
แม่น
มันจังบ่ฟ้าวเฮ็ดแนวกินแล้วแล้ว เฮาก็เททิ่ม แม่นบ่ เฮ็ดแซ่บๆเททิ่มบัดทีนี้นั่งเบิ่งบัดนี้
พ่อกระเทิน
<laughs>
เออ
มันแซ่บเด้ กิน
เอาแม่นไผนั่นของข้างเจ้า
แม่นหยัง เด็กน้อยมาทางใดเยอะแกว่านั่นอยู่ในบัดนี้เอา
เมียนพระเขาให้ลูก
<laughs>
เมียนพระเขาให้ลูก
ใส่ล่ะพากันไปไสอยู่ไสล่ะบัดนี้
งอแงเอาไปนอนแล้ว
คนนี้ นอนแล้วนี่บอกว่าให้ซื้อนี่ล่ะนี่เห็นบ่เอาแล้วก็เอากระจกลงเลย
ครับเพิ่น มันนี่จะตัดเดี๋ยวให้เพิ่นรับจักหน่อยแล้วจังสิดับเคียงแล้วเอา
เอากระจกลงว่าติ
มันบ่เย็นน่ะบ่ยอมรับ
หาหยังอีกบัดนี้ ผงนัว
แม่น โอ้ยน้ำก็อยู่ข้างเทิงบ่ได้บัดนี้
หืม เทิงๆใส่เลย ใหม่ก่อนมาเขาสิขัวไปถ่า
เป็นหยังกล้วยมันสุกก่อน เพราะว่ามันสุกก่อน
โอ้ย โอ้ย นี่น้ำนี่ว่าแม่นติคือน้ำ ใส่ เออย่างออกไปจามแล้วบ่เนี่ย
น้ำก๊อก โอ้นี่คือหัวบ่
หืมเอา นี่สารพัดทุกแนวเลยเนี่ย
อันใดที่มันสิสบายเจ้าของ
อืม
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นภาระคนอื่น อะไรที่ช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยทำ
อืม
ต้นทุนต่ำแต่ใช้ได้งานจริงผมชอบ จริง
เจ็บมาเจ็บอันนั้นอันนี้มาใส่ มาเฮ็ดบู๊บางเฮียนเพิ่นประดับประดอยขึ้นมา
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอาจจะเวอร์วังอลังการแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าต้นทุนมันน้อยมากต่ำมาก
อืม พี่ ชีวิตอิสระอีหลีเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่ มื้อคืนตัวไปนอนไสมื้อคืนนี่มานอนพี่เลย
นอนอยู่ปั๊มน้ำมัน
คืนเนี่ย
เอามันแม่นใบกะเพราเด้อ
หืม แม่นอยู่แต่มันบ่แม่นกะเพราบ้านเฮามันเป็นกะเพรา แม่นบ่เฮ้ย
ใบแหล่ๆ
ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
ใบแหล่ๆ
เนาะใบกะเพราหยังคือใบใหญ่เป็นตาย้านแท้
มันงามเนาะ
จังว่า จังว่าจะแมวลาล่ะพี่น้องเอ้ย
เป็นแมวล่าพี่น้องจักทุ่มกว่าๆ พาพี่วิทย์มากิน ข้าวป่า เต้ข้างหลังเป็นป่าเลยติ โอ้
เป็นตาอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
เจ้าของตลาดเพิ่นคือว่าด้านหลังเปิดทางไว้นะเพราะว่าด้านหลังเป็นหมู่บ้านเขาซั่นแม่นบ่ หรือหมู่บ้านไส เพิ่นบอกให้จงทางไว้ให้เด้อทางเข้าไปหมู่บ้านว่าซั่น ป๊าด บ้านเราคือบ่มีแบบจั่งซี้นี่ กะเพราใหญ่ อืม นี่คำมอดเพิ่นสิมีถังขยะของเพิ่นพร้อมบ่มีแต่ถิ้มละเกะละกะบ่มี นี่โอ้เทิงตนออกจากหม้อก็มีบัดทีนี้ ตนไป
นี่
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 นั่นตัวก็บ่ไปเอากันนั่นมาใส่เนาะ เตาแก๊สนี่เนาะ ครับเจ้านาย ครับผม ว่า
เอาเด้ถามบ่ไหว ว่าจะให้ปาล์มน่ะปรุงละ
ครับ
ปรุงจังได๋ ใส่ปรุงแล้วก็แล้ว
ได้ ได้ครับ ได้ ได้ ได้
ใส่ไปทอดอ่ะ
ได้ครับ ได้ ได้ ครับผม ได้ ได้ครับ <laughs> โอเคจ้า ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข้อยก็เลยบ่ได้ซื้ออันพริกไทยคือว่าหั่นแหม พริกไทยเม็ดแหม
สั่นแล้ว
เนาะ
อำนาจซอยจุ
ทันบ่หึ คันไป
ทัน ทัน ปิดไปก่อน
ไทยเม็ดไหม
ครับ
เออ
ปิดก่อน ปิดก่อน เดี๋ยวปิดให้
เออ
ปิดบ่
ไหน
มันบ่แซ่บเด้อีหลี
ลืมคักลืม
ไปสิแล่นให้เด็กน้อยแล่นให้จักบาทได้เพียงเลย ไอ้เจ้าหลาไป
นั่นน่ะเด็กน้อย
เออ บอกเด็กน้อยว่าแล่นไปซื้อนี่ ไอ้จักบาทได้หลายสนุก ฮะ ไผสิแล่นไปเด้อนี่
บ่ 20 บาทเนาะ
ผู้เฒ่าน้อย
บ่เกินนั่นดอก น้องครับ
เว้ย ถือไปนำนี่นี่ซั่นน่ะ
ขอใจแล้วเด้ผม
เออ เฮ้ย
เออ ถาม
หมดเวลาพอดี
เอาครับผมพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งดูนี่
เอ้ย
ขั่วกบ ขั่วกบ
แนวขาดก็คือ ขาดพริกไทย
เหลือใส่ใบกะเพรา
ใส่ใบกะเพรา
ผสมกันติ
บ่
ใส่บัวดิ
อันนี้แม่นหยังนี่
ใส่ อันนี้กบ อันนี้กบ
กบติเดี๋ยวนี้
เออ
ปลาไหล
ปลาไหลก็มี
เข้าใจปะ
เตรียมเด้อครับ เตรียม
โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ